สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านเลยเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเส้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะตอนนี้นะคะป้าต๋อยก็มาอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนฟังไต่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็มาตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับทางช่องน้องน้ำ Channel เนาะค่ะ วันนี้เดินทางมาด้วยกันสองท่านนะคะมื้อนี้ก็สิได้นำโต๊ะ มาถวายให้กับเจ้าแม่ ตะเคียน สร้อยมณีเนาะค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางอำนาจเจริญเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้ฝากโต๊ะมา ซึ่งให้น้องน้ำกับป้าต๋อยมามา ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะค่ะมาตามต่อขอโชคลาภเป็นงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่ามี ชาวบ้านมากราบไหว้กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีหลายเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต๋อยมากับน้องน้ำ ตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะก็มีมาพ้อชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาหน้าเพิ่นผ่านมาเพิ่นว่างวดที่แล้ว ชาวบ้านเนาะค่ะเพิ่นถืกสามโตตรง ถืกกันหลายเนาะค่ะ ถืกสองโตก็มีสามโตก็มีแต่ว่าที่แน่ๆถืกสามโตตรงแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีของกราบไหว้เนาะค่ะเป็นน้ำแดงเป็นพวงมาลัยเป็นชุดไทยใหม่ๆก็มีเนาะค่ะแสดงว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ป้าต๋อยกับน้องน้ำก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปสำรวจด้านในกันว่ามีอีหยังบ่ อ่า ก็มีที่แปลกๆก็คือมีน้ำแดงน้ำหวาน มีชาวบ้านมากราบไหว้หลายค่ะไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ได้มากับน้องน้ำเอามอไซค์มาเนาะค่ะเนาะนำโต๊ะ มาให้กับเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะคะ นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่เพิ่นก็ได้หลังคาใหม่ได้ตู้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเนาะค่ะตู้ก็เป็นแบบพลาสติกเนาะค่ะเนาะเวลาฝนตก ก็ สิบ่ได้เปียกเนาะค่ะชุดอยู่ข้างในตู้เพิ่นหลังใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะมื้อนี้ก็ รู้สึกว่ามี เอฟ ซี เพิ่นได้นำชุดไทยมาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนำเนาะค่ะเนาะมีพวงมาลัยมากราบไหว้หลายเนาะค่ะ แต่ว่าบริเวณรอบๆก็ได้ทำความสะอาดสะอาดสะอ้านอยู่เนาะค่ะแต่ว่าต้นไม้หน้าฝนท่านผู้ชม มันเกิดมันใหญ่ไวไวนี่แต่ว่าก็สิได้มาตอนกลางวันก็สิได้มาเฮ็ดอีกอยู่มาทำความสะอาดเรื่อยๆบ่ให้มันใหญ่เนาะค่ะมันจั่งบ่ได้เฮ็ดยาก แต่ว่ามางวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำห้วยน้ำห้วยใกล้สิเต็มฝั่งห้วยแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดูโอ้ยเดี๋ยวเด้อแมง แมงหลายหลาย อืมเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ แมง นี่เนาะค่ะน้ำห้วย ห้วยหินลาดนะคะ เห็นเนาะค่ะมอรถรถเครื่องมาเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหกหนึ่งสองเนาะค่ะนี่ รถคันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมนะ เจ็ดหกหนึ่งสอง ค่ะ นี่เนาะค่ะมีโต๊ะ โต๊ะมาให้กับเจ้าแม่ตะเคียนเดินทางมานำกันสองท่านเนาะค่ะเนาะ
มากราบมาไหว้เนาะท่านผู้ชมมา นี่เลขธูป
เอาบ่แม่นมาใหม่ๆอยู่บ่นี่ น้ำแดงเย็นๆอยู่เลยนั่น
แม่นนี่ท่านผู้ชมเลขธูปเพิ่นมาจุดไว้
อ้าวเพิ่นมาจุดขอเลขธูป
ศูนย์สี่เจ็ด
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาใหม่ๆอยู่ เออมีโต๊ะมาตั้งก็ดีเด้เนาะเพิ่นได้มีหม่องว่างหม่องนี้
แม่นนะคะ
เฮ้ย
เนี่ย
ฮะ น้ำบ่มีลมเด้ล่ะ อุ้ยกำลังสิเบิ่งเลขธูป
มากับแม่เด้อค่ะท่านผู้ชมโอ้ยบ่หันลืมบอกเพิ่นว่ามานำกันสองคน
เออ เออ
โอ้ยท่านผู้ชม
มากับมาบ่ดึกเนาะค่ะมานำกันสองคนแต่ว่าบ่ทันได้ดึกดอกหัวค่ำ
เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วล่ะ เบิ่งน่าจะสิเป็นสัมภเวสี
แต่ว่าเอ้า ชุดสีเขียวนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอามาใหม่ตอน
แม่นเพิ่นเอามาใหม่ว่าตั้งกล้องมาที่แรกนั่น
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยสาธุสาธุแสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นรับรู้อุ้ย
คือจั่ง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมพวงมาลัยก็ใหม่ๆอยู่เลย
หลังคาปิว
น้ำแดงก็ใหม่ๆอยู่ค่ะท่านผู้ชมนี่ ขวดเย็นๆอยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวสิส่องเลขธูปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าก็เพิ่นก็มาขอจุดเลขธูปกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะเนาะนี่ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นมาจุด เลขธูปมาขอกับเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีหรือเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้นะคะ
หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก
ก็มีคำหมากคำพู โอ้โหมีบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นได้นำมากราบไหว้มีพวงมาลัยพร้อม พวงมาลัยดอกไม้สด อืม นี่เนาะค่ะเลขงวดที่แล้วเลขออกแปดหกห้ากับหกสาม แต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดมาเขียนเนาะค่ะท่านผู้ชม ต่อกันลงมานี่กับแปดเจ็ดสองเนาะค่ะ
บริเวณรอบๆก่อนเด้ท่านผู้ชม
นะ ก็ส่องให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
อาจจะ
ห้าเทียแปดเจ็ดสองมางวดสิมาส่องให้เบิ่ง อย่าลืมว่าเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ น้องน้ำส่องบริเวณรอบๆ แต่ว่าขันมันแปลนกะเบิ่ง ขันมันแปลนกะเฮาแนมเห็นง่ายเบิ่งง่ายเด้ ว่ามีหยังบ่ขันมันหกนี่เบิ่งยาก อืมโอ้ยผักบุ้งกำลังขึ้น
โอ้ถ่ายคลิปแล้วเก็บ
เออ นี่งวดงวดที่แล้วที่มันออกหกห้าเนาะค่ะป้าต๋อยมาไอ้กับทางช่องมาวินกับหมู่เพิ่นมาเฮ็ดกับบ่าวกบบ่าวกบซี้ให้เบิ่งว่าเห็นเลขขึ้นอยู่หม้องนี้ หกห้าหนึ่งซึ่งเลขมันออกหกห้า
ตาไผตามันดวงไผดวงมันเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวง
แม่หยังฮ้องวีดวีด
ป่ะ
เสียงแมงแท้เลย
บ่มีหยัง บ่มีหยังท่านผู้ชม
อืม
ไม่มีอะไร ป่ะ ไปเตรียมของกราบไหว้
ไปเนาะค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนำกันค่ะท่านผู้ชมไป
ค่ะไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม ทั้งสองช่องเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เอา โต๊ะมาถวายเพิ่นนี่เอาเอาตั้งไว้ทางหน้าก็ได้เนาะค่ะ
เดี๋ยวสิกางออกเบิ่งก่อน ว่ามันสูงส่ำใด <coughs> เอ้ย
ผู้ใดบ่อาบน้ำ
อืมพอดีเลยเอาแนวเอาเอาแนวรองทางนั้นนำ
พอดีเลย หม้องนี้นี่เราตั้งกระถางธูปบ่หรือว่าหม้องของที่ไหว้ใหม่ก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้ต้อง
เอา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 ก้อนดินรอง ก้อนหินรอง ทางใต้เด้
ทางใด
ทางใต้ รองขาใต้
ขานี่เด้ล่ะแม่
ขานี่อยู่แต่ว่ารองขาใต้ไหมรองขาใต้ขึ้นไหมขาใต้มันต่ำ
อืม
ดินมันต่ำนี่เอาตัวนี้มันกันนะ รองมัน ห้องทางผีนำเพราะว่ามัน ดินมันบ่เสมอกันเนาะค่ะ
สิบ่ได้รองทั้งสี่ทางพู้นบ่ นี่
ได้ไปเออได้แล้ว
อืม
โอเค
เอามาเอาของมา
โอเค ตัวแดงจึ่งครึ่งสิบ่ออกซะบ่เนี่ย
แต่ว่าท่านผู้ชมผ้าสแลมเดี๋ยวสิได้นำมาใส่อีกอยู่เนาะ
แม่น
ฮะเด้แม่จะเห็นบ่บางหัน
ได้ยินเสียงแล้วเหลียวไปอิหยังคือจั่งอิหยังอันนี้ต้นไม้น่ะ
นึกว่าแต่เห็นผู้เดียวท่านผู้ชม
สาธุ
ขยะแป๊บเดียวสิเต็มแล้วท่านผู้ชมแสดงว่ามีคนมากราบมาไหว้
อืมสิได้เอาอันกระสอบมาไว้อีกอยู่
อืม
เดี๋ยวสิได้เอากระสอบมาไว้อีกตัวเต็มแล้วป้าต๋อยก็สิเอาเมียนำแต่ว่าบ่ทันได้เต็ม
มาแล้วได้เทื่อหนึ่งเนาะเอาเอาตู้เอาตู้มาถวายแล้วเทื่อหนึ่งเนาะค่ะมาตอนกลางวันแล้วหนึ่งครั้งวันนี้จะลูบแป้งแล้วก็ขอเลขธูปใส่ละเทียนข่อยวันนี้จะลูบแป้งขอเลขธูปสองอย่าง
แม่น แต่ว่าตอนมาตอนกลางวันก็คือจุดเลขธูปอย่างเดียวมารอบนี้ของกราบไหว้เจ้าแม่ใหม่ๆอยู่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบักพร้าวเป็นส้มเป็นคำหมากคำพลูน้ำแดงน้ำเปล่าเนาะค่ะ
อันนี้เขาสิไต่ใส่ดี
ตั้ง
ไต่นี่บ่
ตั้งเทิงอันโต๊ะก็ได้เออแล้วยามนั้นก็จั่งอันนี้แต่ว่าสิได้เอากระถางมาไว้อีกอยู่เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิได้ซื้อกระถางธูปมาอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชมไว้ถ้าจุดธูปจุดเทียนปักเลขธูปเดี๋ยวน้องน้ำสิเสี่ยงเลขธูปแต่ว่าอ่ะบอกเพิ่นก่อนบอกเพิ่นก่อนจังสิขอเออเอาน้ำหอมออกมานำ
เอาไฟแช็กไฟแก๊ส นั่งก็นั่งนั่งบ่อนนี่เนาะค่ะเพราะว่า พื้นมันบ่เสมอมันเป็นนั่น เป็นดินเหนียวเป็นนี่
มื้อนี้พี่ปูบ่ว่างเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่ปูบ่ว่างก็เลยมากับแม่เนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมี เอฟ ซี ถามหาพี่ปูพี่ปูไปไสเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ
คันเพิ่นว่างเพิ่นจั่งได้มานำ
แม่น
คือว่าล่ะเพิ่นก็มีงานคือกัน
ค่ะท่านผู้ชม ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้อยู่ทางบ้านทางไกล ทางต่างประเทศเนาะค่ะที่กำลังเมืองกำลังชม กำลังติดตามเมืองอยู่ณตอนนี้เนาะค่ะ ไป
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
อ้าวผู้ใดสิบอก
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมกับน้องน้ำ Channel กับลูกหลานเจ้าแม่ทุกคนล่ะค่ะที่ติดตามที่เบิ่งคลิปของ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเมตตา มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิงบุญบารมีมาขอโชคลาภมาขอเลขเด็ดนำเจ้าแม่ ขอให้เจ้าแม่เปิดให้เห็นบ่ว่าสิเป็นเลขธูป หรือว่าหม่องที่สิลูบแป้งให้เจ้าแม่เผยให้เห็นสามโตแดงจึ่งครึ่งของงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ขอให้เจ้าแม่ เมตตาสงสารลูกหลาน ลูกหลานก็เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านผู้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่สะดวกมาได้ลูกหลานก็มาขอเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้จบผู้งาม ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภล่ะมาขอเลขเด็ดขอให้เจ้าแม่เผยให้เห็นเด้อสามโตตรงๆ ของงวดสิมานี่เด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ
ท่านผู้ชม
คือจังมีอีหยัง
มีสติเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นว่าได้ยินหยังเห็นหยังเพิ่นบ่ให้ท้วง
ต้องมีสติ
สาธุเจ้าแม่ ขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมี
เดี๋ยว สิ ป้าต๋อยลูบแป้งเนาะเดี๋ยวน้องน้ำสิเสี่ยงเลขธูป เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สาธุเจ้าแม่ตัวใด ที่ออกเออให้สามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ หยิบจับออกมาเจ้าแม่ให้ลูกหลานเพิ่นได้โชคได้ลาภปลดหนี้ปลดสินมีเงินใส่บ่ขาดไม้ขาดมือเด้อสาธุ อืม อ่ะ ออกมาแล้วท่านผู้ชม เลขธูป เพราะว่าบางหันที่ว่าผู้ใดสิเว้าลางเทื่อไปนำกันสองคน เพิ่นว่าทำไมไม่ให้ป้าต๋อยพูดบ้าง โอ้ยขอบ่ได้ว่าบ่ให้พูดท่านผู้ชม
ผู้ใดเว้าผู้ใดขอก็คือเก่าล่ะคันเผื่อเจ้าแม่เพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ยังว่า เอฟซี เนาะ
อืม
ยังว่าแต่ละคนนี่
บ่ว่าสิมากลางวันกลางคืนถ้าเพิ่นจะให้เพิ่นก็ให้อยู่ดี เผลอๆงวดนี้เพิ่นสิให้สามโตตรงพุ่นน่ะ งวดที่แล้วก็มีคนถูกสามโตตรงเด้
เพิ่น แม่น
อืม
เพิ่นบอกว่าให้ ให้ป้าต๋อยเว้านำแหน่
แต่ว่ามื้อนี้แมงหลายหลาย เฮ้ย เอา ท่านผู้ชม
จริงๆ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุเด้อ สิมาโปรดภายอีหลีก็ให้เห็น
จริงๆ ท่านผู้ชม บ่แม่น ตอนน้องน้ำย่างไปเมืองทางนั้นคือกัน พอเดินไปถึงตรงนั้นนะ
อืม
ขนคิงลุกขึ้นเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้น้องน้ำยังได้บอกอยู่ในในกล่องอยู่เลยว่าย่างไปทางนั้นน่ะขนคิงลุก อืม
มันเป็นป่า เป็นป่าแล้วก็เป็นทางไอ้ เขาเอิ้นทางหยังก็ทางผีเที่ยวบ่ที่มันเป็น
ทางตะเกา
ทางแต่เก่าไหมคะท่านผู้ชมมันสิเป็นร่องน้ำนี่เนาะค่ะเพิ่นเป่งน้ำลงนี่ร่องน้ำเอา
เอา ไฟดับตน
แสดงว่าไฟเบิดตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งที่มีตัวนี้มานำ
โอ้ยท่านผู้ชมบ่แม่นด่าเฮาล่ะบอกว่ามืด
บ่มืดบ่
ไฟดับท่านผู้ชม
เออ
เสียงนก
คือห้องเทียเดียว เออนกก็มาหาอยากหากินคือกันกับเฮาล่ะเฮาก็ยังมาหาเลขหาโชคลาภ ไปเดี๋ยวสิลูบแป้งเนาะค่ะ
เอา เนาะเดี๋ยวให้แม่ลูบแป้งสิลูบทางไหนทางนี้หรือทางนั้น
นะ ลูบทางนี้ก็ได้หม้องนี้ก็ได้ เดี๋ยวฉีดน้ำหอม
เดี๋ยวสิได้เอาผ้าสแลมท่านผู้ชม มา
สาธุเด้อเจ้าแม่เด้อมื้อนี้
มา ใส่อีกเอาผ้ามาปิดใส่อีกเนาะท่านผู้ชม
ลูกหลานสิขอลูบแป้งหม้องนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิฉีดน้ำอบน้ำหอมให้หม้องนี้แล้วก็สิลูบแป้งอยู่บริเวณนี้นำเนาะค่ะ อืมน้ำหอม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 ท่านผู้ชม อืม สีให้เจ้าแม่ ให้หอมหอมเด้อเจ้าแม่เอ้ย มาโปรดมาผายให้โชคให้ลาภลูกหลาน สาธุเด้อเจ้าแม่ ลูบแป้งมื้อนี้ก็ขอให้ขึ้นสามโตตรงๆ เห็นโตแดงจึงคืงคือเพิ่นเขาซาเขาลือแน่ว่าถืกสามโตมาขอเจ้าแม่
เสียงอีหยัง
บ่รู้ว่าเสียงหยังอยู่ในป่า เพิ่นว่าให้ลูบกว้างๆ อืมแต่ว่าได้ยินเสียงอีหลีท่านผู้ชม บ่รู้ว่าเสียงหยังอยู่ด้านนั้น สาธุ
เสียงอีหยังอยู่ตู้เสื้อผ้า
หือ
หรือเสียงอยู่หม้องใด
อยู่ในตู้บ่ แต่ว่าเงียบท่านผู้ชม
เฮ้ยแม่
เฮ้ย เฮ้ย
เงา
เอา
เฮ้ย
ไม่นานละได้ยินเสียง
ท่านผู้ชม
อืม
เมื่อกี้เห็นเงาดำๆอีหลีเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นเงาดำๆแมน
เห็นเงา อยู่หั่นน่ะ แม่ก็เหลียวเบิ่งตาอันมองอันตู้เสื้อผ้าเพราะว่าได้ยินเสียง
อุ้ยเราเราเราเมื่อกี้อันนี้ก็ก็ขยับกระติง
อืม ท่านผู้ชมแปลก แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นมาให้โชคแท้เลย ไปไปไปเบิ่งเลขธูป
อุ้ย
เลขธูปใหม่เบิดไป
ไม่ได้แล้วอันสองเออ
อุ้ยน้องน้ำ เฮ้ย
อิหยัง
มองรูปแป้งคือจังเป็นหน้าคนแท้
เฮ้ย เสียงหยัง อุ้ยท่านผู้ชมนั่น อีกแล้ว
สา
ต้นไม้มองหันอีกแล้วท่านผู้ชม
ธุ แต่ว่าเดี๋ยว มองรูปแป้ง คือจังเป็นหน้าคนบ่
หน้าคนใส่ใส่มงกุฎบ่ใส่อันคือจังอิหยังของหัวบ่
อืม แม่น มิ แต่ว่าเห็นตัวเลขขึ้นนำเด้น้องน้ำ
อืม
หือ แต่ว่ามารอบนี้แปลกท่านผู้ชม แปลกมาก น้องน้ำเห็นเงา
เฮ้ย
แล้วก็ได้ยินเสียง อุ้ย
ท่านผู้ชม
เฮ้ยไปไปไปน้องน้ำแม่จะว่าบ่แล่นหนีเจ้าของสิแล่นหนีก่อนกัน
อุ้ย บ่ได้เรียนหนีแต่ว่าสิเรียนมาเอากอง
นะ เออ
สิเรียนมาเอากองไปส่องมึงว่ามันมีอีหยังบ่
ไว้ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงอยู่ทางด้านนี้แล้วก็อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังหมองหันมันสิเป็นต้นไม้ท่านผู้ชม
มีแต่แมง
ต้นไม้ต้นนั้นประจำเลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
เอาไปห้องไหนทูบท่านผู้ชม
เนาะค่ะ เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วว่าลูกหลานมาหา
อืม
โอ้
ดูเลขธูป
ย สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เลขธูป
อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานนั่น
แปดเก้าสามท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
แปดเก้าสามหรือว่าแปดหกสามท่านผู้ชม
ด้านนั้นอีกแล้ว อืม แต่ว่าเหลียวเห็นนี่ นะมองอยุตู้เสื้อผ้านี่ท่านผู้ชม
แปดเก้าสามแปดหกสาม
มีหนึ่งมีหก แล้วก็มีศูนย์อยู่ข้างบนเนาะค่ะนี่ หนึ่งหกศูนย์นะคะ เนี่ยส่องให้เบิ่งแต่ว่าเหลียวเข้ามานี่มันรู้สึกว่ามัน เตะตาจังใดกับบ่จักนี่ หนึ่งอุ้ยกบห้อง
สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชม
หนึ่งหกศูนย์นะคะท่านผู้ชมเอ้ยถือ
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
เทิงถือไฟบ่ถนัดเนาะค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าเลขงามอีหลีท่านผู้ชม นี่ชุดก็สวยเนาะค่ะ
อืม อีหยังอยู่หั่น
ชุดเจ้าแม่
บ่มีหยัง
ปาดขนาดอยู่ทงนี่บ่มีลมเลย นี่เนาะค่ะ หึเสียงอีหยังกอกๆที่ทางด้านหลัง
อีหยัง อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย แม่
เอา ฮอ
ผู้ชม พวงมาลัย
เอา บ่มีลมเลยนี่พวงมาไล่ติง อุ้ยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม อุ้ย
เฮ้ย
เอา
สุดกระติงสุดสีทอง
บ่แม่นเจ้าแม่ดอก
เนาะ
บ่แม่นเจ้าแม่
อืม
คันเป็นเจ้าแม่
เจ้าแม่เพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้เด้อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดอีหยัง ดอก พวงมาลัยก็กิน
สาธุสาธุ
น้องน้ำคิดว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอ่อ ทวีสีท่านผู้ชม
โอ้ย แต่ว่าก็อีหยังก็สามเถาะบ่อยากเว้าไปหลาย เนาะค่ะ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้
อุ้ยแม่
อเจ้าแม่เอ้ย เฮ้ย
แม่ นั่น
กำลังสิเบิ่งเลขธูป
บ่บ่ได้เก็บดอกผักบุ้งท่านผู้ชม
เอา จังใดก็สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเลขธูปก่อนเนาะค่ะ
เอา มาส่อง
เลขธูป ของงวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ
ท่านผู้ชม ซูมให้ดูใกล้ๆ
แปดเก้าสามนะคะแปดเก้าสามเนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นหยังคือมีแต่วงกลมศูนย์แต่เนาะ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ
แต่น้องน้ำเห็นแล้ว
แปดเก้าสาม
ท่านผู้ชม
ขอให้โชคดีทุกทุกท่านเด้อค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับเลขธูปเดี๋ยวสิไปเบิ่งเลขรูปแป้ง
เห็นแล้วเป็น ศูนย์หกโตบักใหญ่เลย
น้องน้ำอีหยังคือว่าคือมีแต่วงกลม
มีแต่วงกลมอีหล
น้องน้ำว่ามีแต่วงกลม
ี
วงกลมแบบใดหมายถึงอีหยัง
มีแต่กลมๆกลมๆ
อ๋อเดี๋ยว
แต่เห็นนี่
เอาไฟไว้นี่ก่อนเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
เอา
วงกลมก็จริงอยู่ แต่เห็นเป็น อันนี้ศูนย์
เอออันนั้นเป็นเลขศูนย์
อันนี้เป็นหก
เป็นหกเอาข้างล่างคือเป็นเลขแปดป่ะน้องน้ำนั่นเอออยู่ซื้อมือน้องน้ำล่ะ
มันเป็นตาใหม่นะ
เตะเป็นตาใหม่ป่ะ
น้องเด้อเอาเอามือลูบนะ
อ่า
มันเป็นตาใหม่ท่านผู้ชม
โอ้ตาใหม่แต่ว่าเป็นคือเลขแปดถ้าเบิ่งเบิ่งในกล่องนี่
แมนนี่เอาเอามือลูบเห็นบ่ว่าหั่น
อืม
อันนี้คือศูนย์ อันนี้คือหก สอง นี่สองตัวนี้ก็ได้ด้วยนี่สองตัวนี้ก็ได้ด้วยนี่
อืม
ศูนย์หกสอง
มีศูนย์มีหกมีสองนะคะ
ศูนย์หกสองหรือศูนย์แปดสองอ่ามีศูนย์มีหกมีสองมีแปด
แมนค่ะ
ศูนย์หกแปดสองเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเนาะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา
พวงมาลัยมาแตะใสนี่
โอ้ย
เฮ้ยแม่นตกลงมา
เอาที่แรกจำได้ก็ว่านี่อยู่นี่เด้
อยู่ใส อืม
พวงมาลัยนี่อยู่นี่
เอาคือตกลงมาใด
ท่านผู้ชม
หรือว่าเพิ่นอยากได้พวงมาลัยอยากได้ดอกไม้สดบ่
อ้าวตามนี้
อืม เดี๋ยว
ศูนย์หกศูนย์หกมีศูนย์มีหกมีสองมีแปด
อ่ะนี่เนาะค่ะ
ศูนย์หกสองแปด
มีศูนย์มีหกมีสองมีแปดอ่ะให้เบิ่งคักๆหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเอาตีเอาเบิ่งเอาจ้องให้เบิ่งโดนๆแน่เพิ่นว่าเห็นเป็นตัวใดก็ตีเอา
โอ้ยแต่ว่าขนคิงลุกท่านผู้ชม
อืม
เมื่อกี้
อ่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาไปแมวกลับดีกว่า
ได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะศูนย์หกสองแปดนะคะ
ขยับ
กับการที่มาขอรูปแป้งกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีหรือเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งใต้นะคะ
เอา เลขธูปดูแล้วเลขรูปแป้งดูแล้ว
ขอให้โชคดีทุกๆท่านเด้อค่ะ
จากป่าท่านผู้ชมขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย แต่ว่าเอา
พบเจอกันใหม่
เอาน้องน้ำคือว่าสิลบอันนี้ออก
โอ้ยถามว่าลบยากกับเว้นซะ
เอ้ยถ้ามาลบย่ามเว้นมาสั่นเอา
อืมถามว่าลบยากกับเว้นซะ
อุ้ย
ตอนแรกน้องนาว่าสิลบที่ว่าห้อยคนมาเขียนเอาเอานี่มาเขียนสีแดงๆไว้แต่ว่ามาลบยามเว้นซะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
นะวันนี้
เออตามนั้นแหละเนาะค่ะท่านผู้ชม
ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ
มาหลบย่ำเว้นเพิ่นว่า อ่ะ ค่ะ
Channel แล้วก็ทีมงานทุกๆช่องนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้เนาะค่ะขอให้เอฟซีทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
น้องน้ำกับแม่ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวจะไปดับเทียน ท่านผู้ชมโอเคโชคดีให้ปังๆกันทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะสวัสดีค่ะ